สมควรเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
ยายสมควรเพิ่นสิกินหมากเกี้ยง
อ่า แกงเช้ามั้ง
เอามายาย
เดี๋ยวเข้า
ข้อยสิไปเฮ็ดอันนั้น
กินได้คำหนึ่งก่อน
กิน <laughs> กินมากิน
เอา
อืมแซ่บ
หวานอยู่บ่
ได้ยินว่า
ยายหวานบ่
อืมพอกินอยู่คำหน่วยนั่นนะ
เออ
ได้ยินว่าจั่งซี้เด้
ซ้ำกัน
ว่าไง
เอฟ ซี ว่าอั่น ยายอั่นตาชานน่ะ ควรแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ยายสมควรเพราะยายสมควรเป็นคนถ่ายให้
บ่ได้ก็อย่าดอก
อืม
<coughs> มาแต่ลูกเต้าอย่าผิดกันก็พอ
ยายบอกว่ายายบอกว่าบ่ได้นำกับยายดอกขอให้แต่ลูกเต้าอย่าผิดกัน
พอใจแล้วส่ำนั้นกะ
บ่พี่กันจั่งใดลิ้นกับฟันเนาะ
อืม
ลิ้นกับฟัน
นี่แหละโลกมนุษย์
ว่าจั่งใดก็ฮึเพลงเขาว่า
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เออ
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องเพลงนี้ข้อยเกิดบ่ทัน
ค่อยเกิดว่าท่าน อันนาแต่นาแต่เกิดท่านเพลงหยัง
ฮะ
เกิดเพลงท่านเพลงหยัง
โอ้
สิบหกป
ยพู้นแหละเพลงเกาลงเกาหลีพู้นแหล้ว
ี อือ
บ่
เออ
สิบหกปีแห่งความหลังบ่
เอาเนี่ยเขาไปเฮ็ดหยังถุงยาง
เออ เอาไว้บ่หั้นนั่น
หมดหมดเขา
บ่ให้หมดเขา
อัน ย้านมดเข้าไป โอ้
พู้นเอาถุงนั่นสิ
ย
มันหวาน
ถุงผ้า
สมพอมันบ่ติดเนาะ
เจ้าต้องไปเอากระดาษทรายมา ถูถูถูเขาเห็นเขาเฮ็ดน่ะถูถูถู
อ๋อ ถ
มันบ่มีกระดาษทรายดอกแต่ว่าก็อันนี้ใส่แทน
ู กระดาษทรายก็ต้องไปเอานำช่างพู้นน่ะเนาะมีบ่ช่าง
อ๋อใส่นี่ก็ได้
มันจนก็ต้องทนถึงถุงพาย
เซ็ตเซ็ตได้บ่
อืมเช็ดถุงพายนั่นนะ
ใส่ถุงผ้าใส่ได้บ่
แสดงว่าแสดงกัน
ขอยรถไปปลูกบักเขียบได้ถุงหนึ่งมื้อนี้
ไปแล้วบ่
ไปเลยเด้จอก
อ้าววันนี้วันนี้อันนี้
บ่
จอกจอก
ย่าย่าจี้ไปไหนมานี่
มื้อเช้านี่ล่ำพาเด็กน้อยล่ำ
ไปล่ำ
โอ
อื้ ม
พาเด็กน้อยล่ำล่ำล่ำอยู่ร้านพ่อปู
ล่ำอยู่ไส เจ้เจ้าบ่ย้าน
พ่อพ่อ
โอ้
เขาด่าเจ้าติ
ปูอันปาริจิตฮะ
เขาเขาบ่ได้ว่าเป็นบ้าบ่
เจ้าบ่ย้านเขา ว่า
อันมื้อเช้านี่บ่
อืม
บ่ได้ว่าเด้
บ่
อืม
แม่นบ่ได้ว่าเป็นบ้าอัน
โอ้ บ่
ย่าก็ชี้แจงแล้วมื้อนั้นว่าอันย่าบ่ได้เป็นบ้า มันมีที่มาที่ไป
เออ เออ
อันล่ำอยู่หั่นน่ะเนาะ
บ่แม่น
เออ
เป็นบ้าก็สิเป็นบ้า
พ่อละพ่อละอ่า
แม่นบ่
ฮะ
เป็นบ้าก็สิเป็นบ้าหลายเติบอยู่มันฟ้อนเท่าใดก็ร้อยกว่าคนบ่
โอ้เมื่อวานนี่ฟ้อนร้อย
คนละห้า เออ
ร้อย
เออ
โอ้
บัดนี้มีหมู่เลยเด้บัดนี้เนาะ
ร้อย มีหมู่แล้ว
เออมี มี
เออมีหมู่เป็นบ้านำกันเด้บัดนี้เนาะ
เต็มหนึ่ง
เออ
ทั้งผู้ชายแม่หญิง
เออ
เออ
คันไผบ่ได้ล่ำเมื่อวานนี่เสียใจ
เออ
โอ้คันเพิ่นผู้ใดบ่ได้เป็นบ้าเมื่อวานนี่เสียใจ
มื้อเช้า
คันบ่ได้เป็นบ้าเมื่อวานนี่เสียใจ
เอ
มื้อเช้านี้เด้ซั้น
มื้อเช้านี่ก็ไปล่ำอีกนำเด็กน้อยอีก
อเนาะ
อืม
ก็บ่ได้ล่ำก็เสียใจ
โอ้เขาเขาก็บ่เขาก็บ่ได้ว่าเป็นหมู่เด็กน้อยบ่
บ่เขาว่าอันเขาว่าตอนนั้นว่าย่าเป็นอ่ะ เอาเด็กมาหา
เออ
หากิน
โอ
เออ
เอาเด็กมาขอทาน
้ โอ้
ว่าเอาเด็กมาขอทานนี่แหละเนาะ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ
โอ
เอ้อเออเออ
ย
อื
คนอยากเว้าเด้อยาอาชิ
อืม
แม
อืม
้แต่มันนั่นเกิดมาเนี่ยมันยังบ่พอใจพ่อกับแม่มันเอาหูดังข่อยคือแมบแท้แม่แม่ก็พ่อสุเจ้าเฮ็ดจังได
เออเออ อ้าว
เออสุเจ้าเฮ็ดจังไดให้ข่อยดังแมบขนาดหนังหนามันมันยังบ่พอใจคนบ่คนน่ะ
อุ๊ยเอาหนัง
แม่น
เอ
หน้าเลยบ่
อ อีหลี
แม่น
อืม
เอาแม่เจ้าก็เฮ็ดให้ข่อยอันผู้ร้ายแท้ข่อยเกิดมาคือบ่บ้านคือเมืองเขา
อืม
คนอยากติพี่น้องเอ้
แม่น แม่นมันตีไปหมดแม่นบ่
ย บ่เห็นติอั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าห้ามห้ามฟ้าห้ามฝนบ่ให้ตกเออ
อืม อืม
อืม
เออห้ามคนท้องบ่ให้ออกลูกอืมคนสิออกลูกห้ามอย่าฟ้าออกอย่าฟ้าออกมันห้ามบ่ได้
อืม บ่
แม่น
ห้ามเณรน้อยกับหลวงพี่สึกเอาเมียน่ะห้ามบ่ได้
บ่
แม่น
คันห้ามได้สามสี่อย่างที่ข้อยเว้ามานั่นน่ะโอ๊ยจั่งห้ามนินทากัน
บ่
แม่น
แม่นแน่นอน
อันนินทากาเล
อืม โอ๊ยมันมีอยู่แล้ว
เหมือนเทน้ำ
นินทาการ
อ่ามันมีอยู่แล้ว
นินทากาเลเหมือนเทน้ำบ่
เออ
เออ
คนเฮาน่ะโทษแต่ผู้อื่นเจ้าของบ่โทษดอก
ไม่ไม่ไม่มีมีมีเบิ่งผู้
อืม
เออ
เจ้าเนาะ
เออตดเจ้า
พูดใส่เขาอีหนาวเป็นเอง
เออ
อืม
มันก็จั่งซั้นแหล้ว
มันสุภาษิตว่า
นี่ล่ะข้อยว่านั่น
อา
ซุมบ่ได้ฟ้อนน่ะมันเซ็งซุมได้ฟ้อนบัดเอามาแม่ล่ะแม่นบ่ล่ะสิบนาทีได้สองสามร้อยก็พอได้อยู่แม่นบ่ข้อยถามแหน่ตอนนี้สิไปเฮ็ดงานอิหยังไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพติ
แม่น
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 อ้าวอยู่กรุงเทพในโควิดสิกินหัวเนาะ
บ่ อืม แล้วทีนี้แล้วทีนี้ข้อยถามว่าอั่นเอาอั่น เขามาลำนี่ เขาก็บ่ได้ไปต้มตุ๋นผู้ใดแม่นบ่ล่ะเขาใช้ความสามารถของเขาแนวข่อยเนี่ยเขาบ่ไปอยู่แล้ว
แม่น
ถามว่าอยากได้เงินบ่อยากได้เงินแต่ยังคือบ่ไปลำอยากอายคน
อืม อืม
ข่อยลำบ่เป็น
โอ้ยล่ำบ่เป็นเออ
เออ
<laughs>
มันหยังมันหยังอีกมันหยังอีก
อยากอายคน
แล้วบ่
อยากอายคนร้องเพลงอยู่เว้ยยุ้ยอยู่
อ่า
ล่ำบ่เป็นฟ้อนบ่เป็นซื่อๆ
อัน <chuckles> ตาชาญนี่ร้องเพลงเป็นอยู่บ่ตาชาญ
เป็น
เป็นบ่ ร้องว่าจั่งใด
เดี๋ยว
เอ้าลำบ่เป็นมีแต่โยโย่
ลองมาอย่างไรนะ
โย
มันบ่แม่นแรปเด้
เออ <laughs> โย่
อันนั้นเขาเรียกว่าแรปโย
<laughs> โย่
โย
โยเนี่ยนะ
โยนี่แปลว่าหยังโย
เออ
อ้าวโยโย่สมัยแต่ก่อนก็โยมันเท่านั้นเด้อ
อืม
เออโยสิโยบ่โยโย
<chuckles>
โย
อืม
เออแต่มันเป็นแรปเปอร์มันภาษาของแรปเปอร์เขา
อา
โอ้
อืมว่าจั่งซั้น
เจ้า
อา
น่ะแต่เจ้าต้องเอาล่างออกแหน่หมดน่ะมันช่างว่าเต็มกระดอก
บ่ ข่อยสตาร์ทตึมนี่แตกตุ้นหมดเมื่อวานนี้หมดเข้า
<chuckles>
อืม
มาข่อยก็เลยอั่นสีดอก อืม
สีออกแล้วเนาะ
สีแล้วข่อยวางไว้นี่บัดนี้
มันอันนั้นแท้เดะเนาะมดนี่
มันเข้ามาอีก
มันเข้ามาอีก
โอ
มดนี่ โอ๊ยมดนี่
้ก็มันหลายเนาะ
อืม
มันหวานเถียงเจ้า
สร้างมันเถอะ
มันเห็นแต่หมดย้ายมากกระตอบนี่ก็ยังละยังพากันมา
อืม <chuckles> ยังมานำเนาะ
อืม
แต่กี้บ่เห็นว่ามี
ยังมานำมันยังมานำ
โอ้ มันหวาน
หวานอีหลี
หัวเทียนบอด
สงสัยหัวเทียนบอด ผีหลอกหลอกเดะ แต่ก่อนหนังแต่กี้บ่ฮึ เขาว่า
อืม
สงสัยหัวเทียนบอด
อ่ะอ่ะ
แต่แล้วมันลึกบุบบับจวดจักบาทก่อนนะ
อ่ะอ่ะจวดเด้อจวดอยู่ๆว่ามันสิ
มันเป็นแต่เด็ด
อืม
ติดบ่ อ่ะ
อือ เอาลองเบิ่งดู
จะติดไหม
ฮ้วย ฮ้วย ฮ้วย
ไม่
ฮ้วย มันคือเป็นจั่งซั้น
มันจะเปิดสวิตช์
จะติดไหม้จะติดไหม
ติดเด ออีหล่าเอ้ย
มันมีไฟอยู่บ่เอามาเบิ่งเอามามาแล้วก็สตาร์ทเบิ่งแต่ก่อนมันเห็นมันไฟมันแทบแทบแทบมันจังว่านั้น ไฟมันไม่
บ่แม่นมันคิดฮอดตาเก้ยแล้วบ่ รึมันคิดฮอดเต่างอยวะ
นี่มันนั้นแล้วบ่ยายค่อยนะ
มีเคิงมันไหม้อยู่มันเป็นโหเทนนะ
ยายพ่อแปดนาทีแล้วบ่
ฮอดแล้ว
ได้เพิ่นพ่อใส่บ่
มันคือสิฮอดไว
เออ อันค่อยฮอดแล้วเจ้ายังมาฮอด
เออ ของข้อยพัดรุ่นเจ้าเดะ
อืม จาก
เบิ่งอยู่ฮะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากด้วยนะคะน่าแต่สตาร์ทไม่ติดหรือติดไม่ติด
อืม
อ่ะมาลุ้น
โอ๊ยเนาะ
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
วาสนาเนา
อ้าวอ้าว
มันถูกแล้วนะมันถูก
ะวาสนาเนาะ
อ้าวอ้าว
หัวเทียนแล้วนะ
วาสนานานอนขี้กระต่ายแท้น้อ น้าแตเจ้า
อ้าว อ้าว
มีเครื่อง
บ่ติด
มีเครื่องติดหญ้าก็บัดแอ๊กแซ็ก
แซ่บแล้ว
คือตัดหญ้ามันคือติดหญ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เบิ่งเลยยาย ครบเลยบ่ฮอดแล้วบ่แปลง
ยังแหล้ว เราก็ อั่น รุ่น
ฮะ
รุ่นแม่เอแล้วมั้ง
ค่อยอันท้ายก่อนแล้ว
อืม
บ่ โอ้ยไปก่อนก็สิฮอดแล้วล่ะ เครื่องมันเย็นครับเครื่องมันเย็นเครื่องมันหัวหัวเทียนบอดมั้ง
ข้อยนั่นว่าเครื่องน่ะมัน มันเมื่อย มันพัก อยากพัก
บ่แม่น
แต่ก่อน
บางเทื่อก็น้ำมันเครื่องหลายโพดขนาดมอเตอร์ไซค์ก็น้ำมัน นี่ ปิดปิดน้ำมันไว้ซะก่อน ปิดน้ำมันไว้
ยังไม่หอดบ่
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ